ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะเอ้ย เอ้ย วันนี้อยู่กับรายการ ภูมิเกมเมอร์ทีวี โอ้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  นี่คือสวนนะ นี่คือรถนะ พาไปดูรถกันว้าย โอ้ อันนี้ชาลีชับปุยนะ โอ้ นี่ฮะ เป็น มีเครื่องหมายโยโย่แลนด์นะ อันนี้มันเหี่ยวชาวใต้ฮะ นี่ฮะ ตอนนั้นผมไปกรุงเทพมา อ้าว มันเป็นนั่งแช่โคลน เดี๋ยวผมซูมให้ดู What the fuck โอเค ไปดูสวน ที่สวนผมมีหมาสี่ตัวนะ แต่ไอ้ชะปุยอะ มันมาจากบ้านฮะ มันมาเที่ยว นี่ตา ซูมหน้า โอ้โอ้ มองไม่เห็น นี่บ้านสวน โอ้ อุยตาย นี่สระน้ำ ก็ นี่ฮะ สระน้ำ มีเนี่ย ศาลา ก็มีที่เลี้ยงเป็ด เป็ดยังไปดูไม่ได้ เดี๋ยวไปดูหมา ตัวเล็ก จุกกิ๊กหมด ตัวใหญ่ ไม่ใช่ เนี่ย สามตัวเนี่ย จุกกิ๊กหมด แต่ไอ้จุกกี้มันไปไหนอะ
ไม่เอา
เอ้า จบก่อนนะ ก็ see you จริง จุกกิ๊กครับ บาย